ก่อนอื่นทริปนี้ต้องขอขอบคุณ ร้านมิตรภาพลาบขม พี่กุ้งกับน้องส้มนะครับ เอฟ ซี จากทางบ้านของเรา ที่พาเราเดินทางในทริปนี้ทั้งทริปเลยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับทริปนี้เราเดินทางกันมาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้เราจะไปตามรอยละครดังนะครับ
ตอนนั้น ไอ้ตั้มเลิกกับไอ้หน่อยนั่นไอ้หน่อยนั่น
นั่นก็คือเรื่องผาแดงนางไอ่นั่นเอง
เพราะอัน
เขาเลิกกันเลยบ่
วันนี้เราออกเดินทางกันแต่เช้านะครับ
จ้ะ เลิกเขาได้ผัวใหม่แล้ว
ก็ได้ไกด์ท้องถิ่น เอฟ ซี เรานี่แหละนะที่พาเดินทาง
เปล่าที่เห็นเข้าเจ้าบอก
จ้ะแต่ว่าถ้าเป็นเครือ
ก็
แต่ถ้าคืออันนั้น
จะเห็น
วันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง
จะอยู่กาฬสินธุ์แต่อันนี้คือลำน้ำเปล่า
ป่ะติดตามไปพร้อมกันครับผม
ลำน้ำเปล่า แม่น
เออ ลำน้ำเปล่าครับ
แล้วก็สายลำน้ำนี่ก็ลงไปกันเนี่ยไปฮอดเนี่ยหนองหานหลวงอะล่ะด้วน
อือฮึ
เราเริ่มต้นทริปกันที่วัดดอนแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมี พระธาตุดอนแก้วนะครับ ก็เป็น สัญลักษณ์ความ รักของ ของพังคีกับนางไอ่นะครับ แล้วก็ที่วัดดอนแก้วนี่มีเรือนนางไอ่อยู่ด้วยนะ ไปดูบรรยากาศภายในกันครับ ซึ่งถ้าใครดูในละคร ตอนจบที่ พญาพังคีกับนางไอ่ในร่างปัจจุบันมาไหว้ก็คือที่นี่แหละครับ
ส่วนตัวเพิ่น
ดอนแก้วนี่ก็อยู่ใน ทุ่งไอ้นี่เหรอ
วันนี้ลุยค่ะอยู่กันที่จังหวัด
ก็ถือว่าอยู่ในอะไรนะหนองหานเหมือนกัน
จ้ะถ้าเป็นหนองหานจ้ะน้องเป็นหนองหานน้อย
เป็นเกาะอยู่หนองหาน อืม
เพราะว่ากับตำนานหนองหานหน่อยเนี่ยตำ
ออกจาก
ผาแดงนางไอ่
วัดดอนแก้วนะครับ เราก็จะไปกันที่ บึงหนองหานนะครับ
ไปไหนต่อ
ซึ่งตามตำนานในละครบึงหนองหาน
ไปทะเลบัวแดง
เดิมทีก็คือ
กินแล้วแบบมันถือหนอนนะขี้ขานมันรุ่น
แม่น
เมืองเมืองหนึ่งนะครับ
เออว่าเห็นอย่างบ่ค่อยเบิ่งนะกินก็บ่ค่อยเบิ่งขี้ขานเบิ่งเห็น
อันนี้เราแบบ
ก็คือเมือง เอกชทิตานะฮะ ก็โดน นางศรีตุลานะ สาปให้ จมอยู่ในใต้น้ำนะครับ ก็คือบึงหนองหานนี่จะกว้างใหญ่มากนะ ก็เปรียบเท่ากับเมืองเมืองหนึ่งกันเลยทีเดียว ป่ะเดินทางไปพร้อมกันเลยครับ
เอาแล้วสีชมพูเต็มเลยทีนี้
นะ ถึงแล้ว
นอนเรือจอดเดียว
อันนี้เขากดหัวใจให้เหรอ
นะ
แม่นบ่
ฮะ
อันนี้เขากดหัวใจให้
ใช่
โอ้ขอบคุณนะจ้าคนที่ส่งหัวใจให้นะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
ว้าว
โอ้ คนก็มาหลายอยู่ มาจ้า โอ้หอดแล้วทะเลบัวแดง
นี่นะโทษทะเลบัวแดง
แต่ว่า
มาปีนี้ถือว่าคุ้มอ่ะ
โอ้งาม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 อยู่โอ้ค่ะ
สีชมพูเต็ม <laughs>
บัวแดง
แต่ว่าให้น้องเป็นสีชมพูเลยดิ เป็นสีชมพู ให้มันเป็นสีชมพู
อันนี้คือจอดถ่ายรูป
งามงามงาม หึ
จอดให้ถ่าย
จอดให้ถ่ายรูปโอ้งามงามงาม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
รุ่นนี้งามเฮ็ด
เฮ้ยนี่เต็มเลยเนี่ยเต็มระบบเลยเนี่ย
เต็มระบบ เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเลยเนี่ย ที่ไหนฮะ
เมื่อมีพญานาคแล้วก็ต้องมีพญาครุฑนะครับ
ที่ไหนนะ วัดไฮโซ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดหายโศกนะครับ ที่นี่จะมี พญาครุฑราเมศวรนะครับ
รถถอยค่ะ
เชื่อกันว่าจะถอดถอนคำสาปถอน อ่า สิ่งไม่ดีออกจากร่างกายนะครับ ให้ มีแต่ความสุขนะครับ ที่นี่มียักษ์ จตุรบาทด้วยนะครับ ที่อยู่ เป็น ผู้คุมแต่ละทิศนะครับ ไปชมกันเลยครับ
อันนี้อย่างอ๋อ อันนี้คุด พูดนี่เด้
เรามาต่อกันที่วัดสมณีนะครับ ซึ่งที่นี่จะมีอุโบสถที่มีสีสัน
ท้าวเวสสุวรรณ
สวยงามเลยทีเดียวนะครับ และที่นี่ก็จะมีพญานาคทั้งสี่ตระกูลด้วยนะครับ
เขา
พญานาคสีเขียว
ตระกูล เอราปทนักตราช นาคตระกูลสีทองพญานาคตระกูลสีทอง พญาวิรูปักษ์นาคราช พญานาคตระกูลสีดำ พญากันหาโคตมะนาคราช พญานาคสีรุ้ง พญาฉัพพยาพุทธนาคราช
เราไปกี่กิโลแล้วถึงที่พัก ร้อยเจ็ดสิบหก ตราน
วัดป่าดงตาลเหรอ
วัดป่าจุตราน
มาต่อกันที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับ
ไปแค่นั้นนะ
ที่นี่จะมีถ้ำพญานาคราชนะ แล้วก็ใครที่มาที่นี่ต้องมาลอดบ่วงนาคบันด้วยนะครับ เพื่อให้มีโชคมีลาภนะ ที่นี่เหมือนจะยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะ เห็นโครงการก่อสร้างยังอีกเยอะเลย คิดว่าถ้าสร้างเสร็จสมบูรณ์น่าจะสวยงามมากครับ
แม่นจ้ะออกมาที่ออกมามาหลอดเห็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ไหนบ้าง ตอนนี้ไป
เรา
เขาอาจจะบ่ถ่ายบ่เห็น
อ๋อเออเออมันเออมันมีอันนี้อยู่แล้ว
แต่ว่านาคเนี่ยเพิ่นเพิ่นเสริมขึ้นมาทีหลัง
เออเออเสริมมา
ว่าค่ะอืม
อันนี้เป็นบ่อ
แล้วตรงแล้วแล้วตรงนี้ก็มีเสริมขึ้นมาทีหลังว่าที่มันบ่มีบางทีมาแรกๆที่มันสิบ่มีอืมเพิ่นได้อาจจะเฮ็ดจั่งใสอะล่ะแต่ว่า
เออแต่ว่า
อืม ตอนที่มาเพิ่นทันได้มีจั่งซี้อะนะ
เนี่ย อืมแรกๆเออมันมีแต่ มีกรอบนี่เนาะที่ ที่ที่
แต่ถึงไหม
แต่ทุกคน
ฮะ
ข้าหาเจ้ากันหายใจว่าหัน
เอาเลย นั่นน่ะ ป้าลูกแก้ว
แล้วเขาบอกว่าปิดปรับปรุงลงได้ไหม
ปิดปรับปรุง ทำไมเขา บ่คือปรับปรุงคือแต่เพิ่นว่าห้ามบ่ได้ว่าห้ามเขาเด้
ปิดปรับปรุงใหม่บ่อน้ำ
อืมบ่ได้ว่าบ่ห้ามเขาเด้แม่น แล้วก็มันปิดนี่เพิ่นก็สิรื้อไปล่ะ
อ๋อ เดิมทีน่าจะมีน้ำนะเนี่ยเห็นไหม
เขาบอกว่าตอนที่แรกๆอ่ะมันมีน้ำ
นี่อยู่น้ำฝนถึงน้ำท่วมที่บ่เป็นบ่
เออหน้าฝนมันสิมีน้ำขึ้นมานี่แต่มันที่เห็นนั่นแรกๆอ่ะนะ
แรง
เขาเจ้าก็ต้องได้กูว่าหั่นล่ะราชการที่ที่หา
เรื่องมันเป็นทำลงไป
เป็นถ้ำ
น้ำอยู่ลึกๆมันเต็
ไม่เห็น <laughs> แต่ท่อมันขึ้นมาตรงนี้ก็น่าจะสูบมาจากข้างล่างแล้วมั้ง
เขาคือบ่ได้เอาขวดมาใส่
คุณได้ขวด มันก็บูชาอืม
เออมีค่าเอาเหอะ ผักหลบบ่มู นี่เดี๋ยวมาใจมาจัง
และแน่นอนที่ลืมไม่ได้ก็คือ การที่เราไปที่จังหวัดไหน เราต้องแวะไหว้ศาลหลักเมืองที่นั่นเพื่อบอกกล่าวว่าเราได้มาถึง และก็ขอให้เดินทาง ปลอดภัยมีโชคมีลาภด้วยนะครับ ที่นี่ก็เช่นกันครับ
ต่อไปไหว้
ไม่
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง
สามดอก สามดอกกับพวงมาลัยใช่ไหม
ใช่
ข้างบนค่อยขึ้นไปเหรอ
ใกล้ๆกับศาลหลักเมืองก็จะเป็นหนองประจักษ์นะครับ ก็แลนด์มาร์คที่นี่ก็จะมี หนองเป็ดเหลืองนะครับ
ข้าวโพด
จริงๆเป็ดเหลืองนี่ผมเจอมาหลายปีแล้วนะ
วิ่งไหม
เพราะว่าลูกสาวผมก็เกิดที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนไอศูนย์อุดรนะครับ
วิ่งไหมเขาวิ่งกันอ่ะ
ก็เจอ ตอนนั้นเจอมีเป็ดตัวเดียว ตอนนี้เป็ดออกลูกแล้วนะ
นั่นอะไรกระรอก กระรอกดอนเหรอ กระรอกดอนนี่ว่า พญาพังคีนี่ว่า ท่านพังคี ท่านพังคีเยอะแยะเลย
เรามาปิดทริป ของวันนี้กันที่ตลาดนัดยูดีทาวน์นะครับ ก็ แหล่งรวมของกินนะครับ ที่ใครมาอุดรธานีต้อง แวะมากันนะครับ ตลาดใหญ่และคนเยอะมากครับ
เอาอยู่เดี๋ยวขากลับก่อน กระรอกกระรอกดอน
แล้ววันนี้เราก็ต้องลากันไป ตรงนี้เลยนะครับ ก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายครับ